สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านเลยนะครับ ครูบาสนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็จะมาแจ้งท่านผู้ปกครองนะครับ เกี่ยวกับการทำใบงานนะครับทำใบกิจกรรมต่างๆนะครับ ช่วงนี้ยังอยู่ในการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งทำให้เด็กๆยังไม่สามารถที่จะมาเรียนที่โรงเรียนได้นะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับท่านผู้ปกครองที่แจ้งว่าจะมารับใบงานนะครับ ตอนนี้ครูบาสจัดเตรียมใบงานแล้วก็ใบกิจกรรมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ปกครองที่รับเป็นไฟล์เดี๋ยวครูบาสจะส่งไฟล์เข้าไปในไลน์ให้นะครับ เมื่อได้รับไฟล์แล้วก็ให้ท่านผู้ปกครองนะครับปริ้นนะครับ แล้วก็นำมาให้เด็กๆทำกิจกรรมเมื่ออยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็จะมีการส่งคลิปวิดีโอนะครับ ทั้งของคุณครูบาสเองของ teacher นะครับ ไปให้ท่านผู้ปกครองนะครับ ในสัปดาห์หน้านะครับ จะมีทั้งหมด ห้า วันเลยนะครับ จะสลับกันไปแล้วเดี๋ยวครูบาสจะส่งรายละเอียดไปให้นะครับ เมื่อให้เด็กๆศึกษาคลิปการเรียนรู้แล้วนะครับ ก็ พาเด็กๆทำใบกิจกรรมได้เลยนะครับ จะมีทั้งในส่วนของใบงานที่เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ใบงานที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ที่ teacher จะส่งคลิปไปให้นะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่ครูบาทำเตรียมไว้ให้ก็คือเล่มนี้นะครับ ห้องอื่นไม่มีนะครับ ถ้าใครรับเป็นใบงานก็ครูบาจะเตรียมไว้ให้ ส่วนใครรับเป็นไฟล์นะครับ ก็ครูบาจะส่งไฟล์ให้นะครับ ในนี้ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ รวมถึง ภาคผนวกซึ่งเป็น รูปภาพการระบายสีแล้วก็การทำความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับ โรคไวรัสโคโรนานะครับ เพื่อให้เด็กๆมีความเข้าใจมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการลากเส้น การระบายสีนะครับ ก็ให้ผู้ปกครองนะครับ พาทำได้เลยนะครับ เล่มนี้นะครับครูบาสทำให้ส่วนตัวเลยนะครับ ห้องอื่นไม่มีนะครับผม และในส่วนของ การอยู่ที่บ้านนะครับ เรียนที่บ้านคลิปครูบาสจะพยายามทำให้สั้นที่สุด เพื่อไม่ให้รบกวนการดูหน้าจอนานๆนะครับ และในส่วนของที่บ้านเองก็ควรจะให้เด็กๆดูเป็นระยะเวลานะครับ เช่นดูวิดีโอ ดูคลิปต่างๆ หรือดูการ์ตูนนะครับ ก็จะทำให้สายตาเสียรวมถึงสมาธิสั้นนะครับผม ยังไงเดี๋ยวครูบาจะส่งรายละเอียดต่างๆตามไปให้นะครับ แล้วก็ใบงานก็สามารถรับได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยนะครับ ที่ฝ่ายปฐมวัยจะมีป้ายเขียนบอกว่าห้อง สองทับสาม นะครับ ให้ผู้ปกครองหยิบไปได้เลยนะครับ สำหรับ สำหรับคนที่ลงชื่อไว้ว่ารับเป็นใบงานที่โรงเรียนนะครับ ส่วนท่านที่จะรับเป็นไฟล์นะครับ จะส่งให้ในวันจันทร์หน้านะครับ สวัสดีครับ